ฮะ ก็ได้ ข้าจะเก็บเอาไปคิดอีกที ศิษย์พี่เย่พูดถูก วรยุทธ์ของท่านแข็งแกร่งยิ่งนัก ข้าเห็นด้วยที่ควรจะเก็บไว้กับท่าน <laughs> ถ้างั้นให้ศิษย์พี่เย่จัดการมันก็แล้วกัน เยี่ยมเยี่ยมข้าก็เห็นด้วย ถ้างั้นข้าขอทำในส่วนของข้าก็แล้วกัน <laughs> พวกคนโง่วรยุทธ์พวกนี้ช่างเอามาได้ง่ายสุดจริง กลับกันได้การแสดงจบลงแล้ว เวนเอ้ยนี่ข้าก็เร็วจะต้องฆ่าไอ้เวนนั่นให้ได้ เซียนเฉิน เจ้าอยากให้ข้าช่วยไหม เจ้าแค่ต้องแทรกทำเป็นสนับสนุนมันไปก่อน เมื่อใดที่นำกล่องรวมวิญญาณมาจากเงื้อมือของมันแล้ว เจ้าก็ไม่ต้องแบ่งมันมาให้ข้าหรอกนะ เจ้าต้องการอะไร ของแบบนั้นข้าไม่สนหรอก ข้าสนแค่แม่นางคนนั้นต่างหาก สิ่งที่สำคัญที่สุดของการฝึกวรยุทธ์คือ เจ้าต้องรับรู้ด้วยตัวเจ้าเอง ถ้าทำแบบนั้นไม่ได้ผลหรอก ข้าก็มีวิธีของข้าอยู่หรอกนะ วิชาลับของเราสามารถแยกแยะการเคลื่อนไหวของสิ่งนี้ได้ ข้าไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ มีแต่ต้องลองดูเท่านั้น เจ้าก็คิดง่ายเกินไป ถ้าข้าไม่ได้ผนึกพลังที่แท้จริงเอาไว้แล้วก็ข้าคงเรียนรู้วรยุทธ์นั้นไปแล้ว แต่สำหรับเจ้าแล้วมันคงจะยากพอควร ฝ่ามือวายุโหมกระหน่ำย่า ย่า ฮะ ไอ้เวรนั่นพลังของมันสามารถต่อกรกับเขตวิญญาณได้ แต่มันจะเคลื่อนไหวไม่ได้ หลังจากนั้นพวกเราก็จะ ลุงหวังตระกูลหวัง นักยุทธเขตวิญญาณขั้นสุดท้าย พูดมากอยู่ได้ มีแต่ต้องทำเท่านั้น เย่หยูวันนี้เป็นวันตายของเจ้า ฝ่ามือวายุโหมกระหน่ำ
何？
อ้า